They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว โอ้ น้ำดื่มนะครับ ตาอะไรไม่รู้ครับ ปิดชื่อไว้ครับ นะครับ เกือบฆ่าผมนะครับ เนื่องจากว่าน้ำเข้าไปในหลอดลมนะครับ ทำให้ผมเกือบตายนะครับ นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูสาวกันใน TikTok ดีไหมนะครับไปเดี๋ยวพาไปดูเลยนะครับ ว่าใน TikTok มีอะไรบ้าง ไปเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการสาวลี โอเคครับ เสียเวลา ขอบคุณที่ตอบครับ ที่คนแรกเลย เนี่ย เออ เสื้อเหลืองเนี่ยคนแรก ไปดูกัน
I don't, I don't give a fuck who talk behind my back, cause the bitch knew better than to let me hear.
ผมก็เต้นได้นะ อืม แต่ว่าแต่ว่าขาวเลยนะ หมายถึงกำแพงอะขาวนะกำแพงอะ <laughs> วันนี้นี่อะไรนะ ไอเพลงลิขสิทธิ์มันเนี่ย ไม่รู้ว่าปิดไว้ก่อนนะ แต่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 ขาวนะ ขาวนะ พื้นอะพื้น ชมพูละอ๋อหมายถึงล้อรถล้อรถชมพูนะ เออล้อรถชมพู อ๋อ ผมก็ทำได้ครับ อืม ขาวนะครับ ขาวนะ เสื้อครับ เสื้อขาวนะครับ ต่อต่อหัวใจครับ
君の虜になってしまえばきっとこの。
ไปดูคนต่อไป
เดียวก็คือ เรียนเรื่องอะไร เรียนเรื่องอะไร ทำไมหรอ
อ๋อเขาเขาเหมือนจะแบบผมว่าแบบ
ก็ไม่เข้าใจอ่ะ เรียนออนไลน์สงสัยอยู่เรื่องเดียวก็คือ
เรียนออนไลน์ เรียนเรียนเพื่ออะไร
เรียนเรื่องอะไร
เอ้ยเรียนเรื่องอะไรเออเรียนเพื่ออะไรหาอะไร
เรียนเรื่องอะไร
เรียนเรื่องอะไร เออเขาบอกประมาณนี้
ทำไมหรอก็ไม่เข้าใจอ่ะ
ทำไมนอไม่เข้าใจถ้าอยากรู้เรื่องให้มาบ้านผมอ่ะ
เรียนออนไลน์สงสัยอยู่เรื่องเดียวก็คือ เรียนเรื่องอะไร
เย็ดให้ลืมพ่อลืมแม่เลยไอ้สัส
นะครับ คนนี้
หวานใจไม่มีทักพี่มาเนาะ
โอ้ทำสีผมด้วยหวานใจ
กูจะเย็ดให้ลืมพ่อลืมแม่เลยไอ้สัส
โอ้โห
หวานใจไม่มีทักพี่มา
คำพูดรุนแรงมากนะครับ
นั่งชิวอยู่ริมหาดทรายนั่งยิ้มและจากไปดันไปคิดถึงอยู่แต่เขา
โหคนนี้นะครับผมก็ติดตามอยู่นะครับ คนนี้ติดตามกดใจให้ด้วยนะครับ นะคนนี้ก็ผมก็ติดตามนะ เขา
ไอเราไม่อยากจะเหงาความ
ไอเราไม่น่าจะเงาเพลงลิขสิทธิ์หรือเปล่าวะไอเวนเฮ้ย มีปะวะไม่รู้อ่ะไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้หรอกแต่ว่าถือว่า ใช้ได้ครับใช้ได้ถือว่าผ่านนะครับ เหมือนจะเป็นแบบรอยสักครับมีปีกตรงเนี้ย ผมก็มีนะครับนี่ครับปีกเอ้ยอาดิดาสอาดิดาสเขาไม่ได้จ่ายอย่าสปอนเซอร์ให้เขาเขาไม่ได้จ่าย <coughs> ตรงไหนน้องเหมือนจะเป็นเขาเหมือนจะสักรูปเด็กตรงนี้นะ เออเห็นปะเห็นปะ น่ะเหมือนจะเป็นรูปเด็กไงมั้งใช่เด็กปะวะ อะไรสักอย่างแหละ อ๋อเท่เท่เท่ถึงว่าเท่เหมือนมหาเวทผนึกมารอะ
Cardi, yeah, shit. What, bitch, huh. Yeah. What? Yeah. What? Ooh, what?
อ๋อมาถึงโทรศัพท์
What? Cardi, yeah, shit. What, bitch, huh. Yeah. What? Yeah.
วัด วัด
Ooh, what?
วัด
Ooh, gang.
ทรงตึงยังเต้นเพลงนี้อ่ะกูต้องเต้นบ้างไหมวะ มาแล้ววันนึงนึงนึงเนี่ยมาแล้ววันนึงนึงนึงเนี่ย วันเต้นที่อะไรของกูเนี่ยเฮ้ยนะครับ ดูคนอันนี้น่าจะเป็นคน
คู่เนื้อคู่เนื้อคู่เป็นเธอได้ไหม
คู่เป็นเธอได้ไหม
นี่ไงนี่ไงนี่ไงได้ไหมได้ไหมเรามาเป็นเนื้อคู่
เป็นได้ นะครับเป็นได้ครับเพลงลิขสิทธิ์หรือเปล่าครับผมก็ไม่ทราบนะครับ เพราะเดี๋ยวเอ้ยผมว่าแค่นี้ยังจุใจไม่พอดูเพิ่มเนี่ย เรากดนี่ดูเพิ่ม นี่ไปเลยอ่ะ อาร์ วี แค่นี้ รู้เรื่อง
One, two, one, two, three, four.
เหมือนจะเป็นรุ่นใหญ่ครับรุ่นใหญ่ เป็นรอยสักละ
แดกข้าวยังน้องชาย
แดกแล้วครับพี่ชายมึงเป็นพี่กูเนี่ย
เฮ้ยใจเย็นครับใจเย็นพี่มาบี
กูมีน้องคนเดียวเว้ย แต่ไม่เป็นไรหรอกเหมือนเป็นห่วงกันน่ะ
เดี๋ยวต้อง
แดกข้าวยังน้องชาย
เดี๋ยว เหมือนเป็นห่วงกันนะ
แดกแล้วครับพี่ชายมึง
กลัวลิขสิทธิ์อย่างเดียวเลยเฮ้ยใครโทรมา
A few moments later.
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็มีไม่ ไม่กี่คลิปนะครับก็ต่อเพิ่มให้นิดนึงนะครับเออเผื่อแบบจะไม่มี อาร์ วี ที่อะไรบ้าง <laughs> ดูที่อะไรก็นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ลาไปก่อนนะครับเออชอบกดไลค์ก็ก็กดนะเออถ้ากด subscribe ด้วยล่ะอืมยอดติดตามจะได้เยอะๆนะครับ ก็ถ้าเมื่อ เออเมื่อถึงกี่กี่กี่ sub ดีเดี๋ยวค่อยมาดูนะครับในอนาคตตอนนี้ก็ไม่ดังเลยนะครับไม่ดังเลยนะครับ
ไม่ดังเลยนะครับ เดี๋ยวว่าถ้าอนาคตดังเดี๋ยวก็แบบมีอะไรมาแจก
ถ้าอนาคตดังเดี๋ยวก็แบบมีอะไรมาแจกเล็กๆน้อยๆนะครับก็ <coughs> สำหรับคลิปนี้นะครับไปก่อนละจ้าลาชาโป
Perfect.